ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามากางเต็นท์กันที่สายธารและขุนเขาอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับ เดี๋ยวให้ดูเต็นท์ครับ เรามากางเต็นท์กันตรงนี้ตรงนี้รอบๆมันจะมี ไฟมีอะไรให้ครับ สะดวกสบายมาก หน้าเต็นท์เรา และนี่ก็คือ วิว นี่ถ้าหันออกมาจากหน้าเต็นท์จะเป็นอย่างนี้ครับสามารถเล่นน้ำได้ทุกคน ดู ตรงนี้ก็จะมีเป็นน้ำตก เอาให้ดูนะทุกคน ฮึบ โน่น ตรงนู้นก็จะเป็นภูเขาครับแล้วก็จะมีแม่น้ำไหลลงมาจะมีสะพานเห็นไหมทุกคนเนี่ย จะมีสะพานเดินข้ามไปฝั่งนู้นได้ครับเดินถ่ายรูปไปนั่งกลางสะพานมีชิงช้า แล้วก็พอหมุนกลับมาตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของเรา อยู่ติดน้ำเลย <laughs> บรรยากาศดีมากเดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะมาปิกนิกกันหน้าเต็นท์ตรงนี้แหละครับเหมือนเดิม แล้วก็มีโต๊ะมีไฟฟ้ามีไฟต่อพ่วงให้ครับทุกคน คือพื้นที่ตรงนี้กางเต็นท์ได้หมดเลยครับในทางตรงนู้นเห็นไหมตรงนู้นก็กางเต็นท์ได้ นี่ เนี่ยครับสามารถกางเต็นท์ได้หมดเลยบริเวณตรงนี้ เนี่ยได้หมดเลย แล้วก็จะมีข้างบนตรงนู้นครับตรงนู้นก็กางได้ข้างบนจะเป็นสนามหญ้า ไปเดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ครับมาถึงปุ๊บเราก็จะเข้าไปติดต่อ เจ้าหน้าที่เขาตรงนู้นครับว่ามากางเต็นท์หรือ มาทำอะไร จริงๆที่นี่ไม่ไม่ต้องจองนะครับสามารถ walk in เข้ามากางได้เลยหรือเข้ามาดูบรรยากาศลานก่อนก็ได้ครับก่อนกาง ตรงนี้จะเป็นลานโล่งๆเลยครับทุกคน กางเต็นท์ตรงนี้โล่งๆแล้วก็จะมีที่พักผ่อนมี มีห้องอาหารอยู่ตรงนู้นครับแล้วก็มีครัวอยู่ตรงนี้สั่งได้อะไรได้ นี่ลานโล่งๆ แล้วก็จะมีเรือคายัก ให้พายครับ เดินลงมาจะมีกระท่อมมีอะไรพวกนี้ร่มรื่น ลดเสียงดังหลังสี่ทุ่มนี่เห็นไหมทุกคนเขียนไว้ชัดเจน แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ล้างพวกภาชนะครับ ล้างถ้วยล้างจานแล้วก็ตรงนี้เลย เนี่ยทุกคนตรงนี้จะมีสะพานครับนี่ แล้วก็จะเป็นแม่น้ำตรงนั้นอย่างนั้น แต่เต็นท์เรากางไว้ตรงนู้นอยู่ในป่าเลยทุกคนจริงๆตรงนี้ก็กางได้นะ แต่ตอนเรามาแดดมันร้อนครับเราเลยไม่กาง นี่แล้วก็ตรงนี้มีที่ล้างอีกที่หนึ่งใกล้ๆเต็นท์เราเลยน้ำไหลไหม อ้าวน้ำไหลด้วย นี่ล้างภาชนะตรงนี้ได้ครับตรง สะพาน นี่แต่เรามาเลือกกางกันในป่าเลยทุกคนดู <laughs> นี่คือเต็นท์ของเรา ปลีกวิเวกมาก แต่ตอนกลางคืนเขาจะมีไฟเปิดให้ครับ นี่จะเป็นแม่น้ำ ไหลมา มีชิงช้าเนี่ยมีโต๊ะตรงนี้เราเลยเลือกตรงนี้ครับเพราะว่าเขามีโต๊ะตรงนี้ให้ เราไว้วางของวางอะไรสูงๆได้ นี่ อันนี้จะเป็นบ้านพัก บ้านเป็นหลังเป็นหลัง แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้จะเป็นห้องน้ำเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำครับทุกคนห้องน้ำจะมีสองที่ครับมี มีฝั่งนี้กับฝั่งนู้นฝั่งตรง ที่จอดรถตรงนู้นนะครับ ห้องน้ำก็เดินค่อนข้างไกลหน่อย นี่เดินขึ้นมา ห้องน้ำจะเดินขึ้นมาตรงนี้ เนี่ยครับมี มีบ้าน พักเป็นหลังๆ ถึงแล้วห้องน้ำห้องน้ำจะแยกชายหญิงนะครับ ผู้หญิงก็จะอยู่ฝั่งนี้ ส่วนผู้ชายก็ จะมาทางนี้ นะครับก็จะมี จะมีห้องแล้วก็จะมี เนี่ยมันจะเป็นห้องน้ำด้วยแล้วก็อาบได้ด้วย เนี่ยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าห้องทุกคน เนี่ย ก็จะประมาณนี้แล้วก็จะมีห้องน้ำฝั่งนู้นอีกครับห้องน้ำสะอาดครับ ใช้ได้เลย อ๋อตรงนี้จะเป็นบ่อ อันนี้จะเป็นเขาไม่ให้เข้าไป ไปทุกคนกลับไปเต็นท์เราดีกว่า คนเดี๋ยวเราจะลงไปนั่งแช่น้ำกันดีกว่าครับ อืม โอ้โห อุ้ยน้ำเย็นมาก อืม นั่งตรงนี้แหละทุกคน อือหือ บรรยากาศ นี่แช่น้ำแล้ว <laughs> ไหนมา โอ้โหมีเด็กสองแก้ว <laughs> ฟินมากเลยทุกคน นี่เต็นท์ก็อยู่แค่ตรงนี้เอง แล้วก็มานั่ง ฟินมากทุกคน นั่ง ชิล บรรยากาศข้างหลังดีมาก ไปครับ เดี๋ยวจะพาไปสำรวจรอบๆว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรากำลังจะปิกนิกกัน แต่ตอนนี้นั่งแช่น้ำก่อนทุกคน ตรงนี้จะเป็นน้ำตก นอนฟังเสียงน้ำตกครับคืนนี้ อยู่แค่ตรงนี้เอง สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้ หกโมงสี่สิบ เราตื่นแล้วเราก็มาดูวิว อากาศหนาวมากครับทุกคน <laughs> โอ้ย นี่ ตอนนี้เรากำลังจะมาขึ้นสะพาน เมื่อวานมาแล้วทีหนึ่งครับ แต่เดินไปไม่ถึงสุดนู้น ตอนนี้จะเดินไปอยู่กลางสะพาน โอ้ย โยกเยกมาก นี่ เห็นไหม ต้องนั่งลงถึงจะมันจะมีภูเขาอยู่ข้างหลังครับ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นน้ำตก เนี่ย บรรยากาศตอนเช้าครับทุกคน เจ็ดโมงครึ่ง พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว นี่ทุกคนสุดแค่ตรงนี้ เราไปได้ถึงแค่ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้นะทุกคน เห็นปะ มีคนมากางเต็นท์ด้วยโต๊ะนึงเอ้ย เต็นท์หนึ่ง วิวสุดยอดเลย ทุกคนตอนนี้แปดโมงครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปกินข้าวต้มกัน มีข้าวต้มให้กินฟรีครับ ถ้าเกิดเรามาเช็คอินปุ๊บ เราจะได้แก้วอันนี้
นี่ <chuckles>
นี่
โอวัลตินหนึ่งซอง กาแฟหนึ่งซอง แล้วก็
ใช่
บัตรแลกข้าวต้ม
อ่า ก็จะมีบัตรแลกข้าวต้ม เจ็ดโมงถึงเก้าโมงนะครับ ถ้าเกิดใครไม่กินข้าวต้ม สามารถเอาคูปองนี้ไปรับแลกเป็นกาแฟสดได้ลดห้าบาท
กาแฟสด <chuckles> ไปค่ะ
ไปกินข้าวกันดีกว่า เขามีน้ำร้อนมีอะไรให้ นี่เรามีมาม่ามา แล้วก็เตรียมมาม่าไปกินด้วย นี่จุดรับอาหาร เมื่อกี้เรายื่นคูปองเข้าไปแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเขาก็ไปทำมาให้ ตรงนี้จะมี กรงกระต่ายด้วยทุกคน ใกล้ๆที่กินข้าว นี่ไง น้องกระต่ายเยอะเลย กำลังแทะ <laughs> กาบกล้วยอยู่ด้วย นู่น โอ้ยกระต่ายขุดหลุมนอน
Good.
<laughs> ทุกคนนี่เราปรุงกันมาแล้ว แล้วเราก็มานั่งกินกันตรงนี้ โอ้บรรยากาศ อากาศเย็นเนาะ ขนาดแปดโมงแล้วแบบ ยังหนาวอยู่เลยอะ อืมสดชื่นมาก หนาวๆแล้วมาซดข้าวต้มร้อนๆ อืมอร่อยทุกคน อร่อยมาก คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ มีข้าวต้มให้กินตอนเช้าด้วย มีกาแฟ มีโอวัลตินให้ด้วย ยังคุ้มเลย <laughs> ทุกคนเนี่ย เราซนกันอีกแล้ว เราซนอีกแล้ว อึ๊บ อืม ปีนขึ้นต้นไม้กันไปเลย อืม เป็นไงครับทุกคน สายธาร and ขุนเขา ที่สวนผึ้งราชบุรี บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราจะเก็บเต็นท์แล้วก็จะกลับกันเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับทุกคนกดติดตามให้หน่อยนะครับ บ๊ายบายครับ